สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับ นิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับ ก็ดำเนินเรื่องมาถึงบทที่ 5 แล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับก็ ยุนยุนยุนหยุนครับ มันต้องอ่านว่าอะไรหยุนจือก็จะเป็นหยุนหยุนโอเคหยุนหยุนเนี่ยก็ ลบ อักขระในตัวเรานะครับทำให้เราสามารถหนีออกมาได้นะครับก็หนีออกจากป่านะครับตอนนี้ก็จะเข้าสู่บทที่ 5 แล้วนะครับเป็นยังไงก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่ 5 เมืองต้าหลิง เมืองต้าหลิงตั้งอยู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิเจียนหมาขนาดพื้นที่แม้เทียบบทนครหลวงไม่ได้แต่ใหญ่กว่าเมืองอู่ฐานพอสมควร นอกจากนั้นเนื่องเพราะติดอยู่เทือกเขาของสัตว์อสูรซึ่งกินพื้นที่กว่าค่อนจักรวรรดิ ดังนั้นนักผจญภัยและพ่อค้าวานิชจึงแวะเวียนเข้าออกเมืองนี้นับไม่ถ้วนสร้างความคึกคักตลอดเวลา ประตูเมืองทิศเหนือของเมืองต้าหลิงผู้คนเบียดเสียด ขนานห่างจากประตูเมืองออกไม่ไกลคือเทือกเขาสัตว์อสูรที่ทอดยาวสุดตาพวกกลุ่มทหารรับจ้างหลายต่อหลายกลุ่มกำลังเข้าๆออกๆในบริเวณนี้ไม่ขาดสาย ราวกับกองทัพมดย้ายรัง บางครั้งมีกลุ่มทหารรับจ้างใช้รถม้าขนซากสัตว์อสูรควบตะบึงออกจากป่าจนฝุ่นตลบ ยิ่งเป็นที่ดึงดูดสายตาอิจฉาโดยรอบ เพราะจะล่าเหยื่อก็ถูกใจให้ได้ในเทือกเขาสัตว์อสูรกลับไม่ใช่เรื่องง่าย บัดซบ วันนี้อับโชคจริงๆเสียพี่น้องไป2 คนกว่าจะฆ่าสัตว์อสูรระดับ2ได้1ตัว สุดท้ายกลับเป็นไข่ในหินที่ไม่มีของวิเศษ ชายฉกรรจ์ 7-8 คนเนื้อตัวมอมแมมด้วยเลือดบ่นพึมพำขณะออกจากป่าบนรถม้าด้วยหลังของเขามีซากสัตว์อสูรขนาดไม่เล็กตัวหนึ่งแต่พินิจจากหัวจากสัตว์อสูรที่โดนผ่านั้น ในนั้นนอกจากเนื้อสมองและน้ำเหลืองแล้วน้ำเลือดแล้วครับ แหมน้ำเหลือง พูดแต่แหวน กลับไม่มีแก่นอสูรซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าสูงสุด และจากคำพูดของทหารรับจ้างพวกนี้สัตว์อสูรที่ไม่มีแก่นอสูรจะถูกเรียกว่าไข่หินที่ไม่มีของวิเศษ ถ้าในตัวเจ้าสัตว์อสูรหน้าตายนี่มีแก่นอสูรระดับ2ก้อนหนึ่งพวกเราก็จะมีเงินทองมากพอไปซื้อเคล็ดวิชาชั้น ทองขั้นสูงจากสำนักประมูลได้แล้วชายฉกรรจ์คนหนึ่งกล่าวอย่างขัดใจ ชั้นทองขั้นสูงเฮ้อมารดามันเถอะเคล็ดวิชาระดับนี้ต้องจ่ายถึง 11,000 เหรียญทองนี่มันดูดเลือดกันชัดๆชายฉกรรจ์ที่ดูเหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่มถ่มน้ำลายพลางสบถ เฮ้อสำนักม่านเมคาออกคำสั่งให้นำจับฉบับหนึ่งผู้ใดได้เบาะแสจะได้รับเคล็ดวิชาระดับชั้นนินแถมยังอาจได้รับเป็นศิษย์สำนักม่านเมคาอีกด้วยเมื่อไหร่พวกเราลองไปเสี่ยงโชคดูจะได้ไม่ต้องเสี่ยงตายเพื่อหาเงินไปซื้อเคล็ดวิชาอีก ชายล่ามผองเฟรมคนหนึ่งได้เช็ดคราบเลือดบนหน้าหัวเราะพลางกล่าวขณะที่พูดถึงเคล็ดวิชาดวงตาเผยแววละโมบอย่างปิดไม่อยู่ ลิงผอมเจ้าสมองเลอะเลือนไปแล้วหรือชายหัวหน้ากลุ่มคนนั้น สายมองตาเขานะครับแล้วก็เบะปากกล่าว หรือเจ้าไม่รู้ว่าคนที่สำนักม่านเมคาต้องการชีวิตนั้นเป็นใครน่ะเซียวเยี่ยนผู้แข็งแกร่ง ที่กล้าคว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศในงานชุมนุมนักปรุงโอสถและบุกขึ้นสำนักม่านเมคา2 รอบหลังพิฆาตยุ่นเหลิงระดับราชันยุทธแล้วยังถอนตัวอย่างปลอดภัยจากกำมือยุ่นซานระดับปรมาจารย์ยุทธได้บุคคลเช่นนี้หรือพวกเราจะสามารถสะกิดโทสะได้ แฮ่ๆข้าแค่พูดเล่นนะบุคคลระดับนั้นไหนเลยจะถูกพวกเราเห็นได้โดยง่าย ชายร่างผอม เกรงหัวเราะแห้งๆแต่ฟังว่าสำนักม่านเมคาได้ออกคำสั่งนำจับทั่วจักรวรรดิแล้ว ของรางวัลที่ล่อใจปานนี้ทำให้คนหวั่นไหวจริงๆข้าว่าต่อให้คนที่มีชื่อเซี่ยวเหยียนนั้นหนีการไล่ล่าสังหารของสำนักม่านเมคาได้แต่อยู่ในจักรวรรดิเจียนหมาได้ก็คงลำบากไม่น้อย เรื่องพวกนี้เกี่ยวอะไรกับพวกเราเล่าอย่าเพ้อฝันไปเลยต่อให้เจ้าเผอิญพบเจอ ก็ยังสามารถควบคุมดาบผูๆของเจ้าไปสกัดผู้อื่นได้เหรอ ชายหัวหน้ากลุ่มหัวเราะเยาะ เลิกพามได้แล้วรีบเข้าเมืองก่อนพักผ่อนวันหนึ่งอีก2 วันยังต้องขายชีวิตต่อไม่อย่างนั้นอาศัยเคล็ดวิชาชั้นทองชั้นกลางของเราปีไหนจะทะลุระดับคุรุยุทธได้ ท่ามกลางเสียงด่าทอของชายหัวหน้ากลุ่มอีกหลายคนที่เปื้อนเลือดทั้งตัวจึงได้แต่บ่นงึมงำ2 คำ 3 คำแล้วเฮโลโห่ร้องไปทางประตูเมือง ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นที่เพิ่งจากไป ในพงไม้ รกครึ้มนั้นปรากฏเงาห่ม คนห่มชุดคลุมดำผู้หนึ่งก้าวเนิบๆออกมา สายตาเขากวาดมองด้านหน้าแวบหนึ่งก่อนก้มหน้าลงเล็กน้อยเงามืดของหมวกคลุมบดบังใบหน้ากว่าครึ่ง เริ่มประกาศจับทั่วจักรวรรดิแล้วหรือ ยุ่นซานนี่ทุ่มทุนจริงๆแขนหัวเราะคำหนึ่ง คนชุดดำ เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยเผยใบหน้าอันหล่อใสครึ่งใบปรากฏว่าเป็นเซี่ยวเหยียนที่หลบหนีการไล่ล่าสังหารของสำนักม่านเมคาในวันนั้น หลังหยุ่นหยุ่นยอมปล่อยให้เซี่ยวเหยียนไปจากวันนั้นเขาก็อาศัยแผนที่ของย่าเฟยมอบให้วกอ้อมเป็นวงใหญ่เสียเวลารอนแรมในป่าเกือบ10 วันยามนี้ค่อยสลัดหลุดจากกองกำลังไล่ล่าพวกนั้นโดยสิ้นเชิง หลังพักผ่อน1 วัน เขาเดินทางจากเทือกเขาอสูรมุ่งหน้ามาที่ชายแดนภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิ เวลาระหว่างนี้ ใช้เวลาอีก 7-8 วันจึงบรรลุถึงเมืองต้าหลิงซึ่งอยู่ติดชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือของจักรวรรดิ ตามแผนที่ระบุขอเพียงผ่านเมืองต้าหลิงและด่านอีกไม่กี่ด่านก็จะถึงพรมแดนจักรวรรดิเจียนหมาแล้ว ถึงตอนนั้น ขอเพียงพ้นจักรวรรดิเจียนหมาคำสั่งไล่ล่าสังหารเซียวเหยียนในสำนักม่านเมคาก็จะสิ้นฤทธิ์ทันที นอกจักรวรรดิ มาดว่าสำนักม่านเมคายังมีความน่าเกรงขามอยู่บ้างแต่บารมีชื่อเสียงกลับห่างไกลจากภายในจักรวรรดิดังนั้นคำสั่งไล่ล่าสังหารไร้สาระอันใดของท่านกลุ่มอิทธิพลอื่นหาแยแสไม่ บวกกับหลายปีนี้สำนักม่านเมคาครองอิทธิพลทั่วจักรวรรดิเจียนมาและพยายามสกัดกั้นกลุ่มอำนาจจากภายนอกด้วยเหตุนี้ทำให้สำนักม่านเมคาไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับของคนนอกจักรวรรดิเท่าไหร่ เร่งเดินทางเกือบ1 เดือนเซี่ยวเหยียนได้รับความลำบากตรากตรำถึงที่สุด แม้จะเป็นเพราะกลิ่นอายของนาคารุ้งกลืนฟ้าสัตว์อสูรทั่วไปไม่กล้าโผล่หน้าสกัดขัดขวางแต่เทือกเขาสัตว์อสูรนั้นกว้างใหญ่ปานนี้นั้นย่อมมีสัตว์วิเศษที่มีพลังฝีมือน่าสะพรึงกลัวอยู่บ้างเป็นธรรมดา สัตว์อสูรทั่วไปเกรงกลัวนาคารุ้งกลืนฟ้าแต่พวกมันกลับไม่กลัวดังนั้นตลอดทางที่ผ่านมามาดว่าสลัดหลุดจากขบวนไล่ล่าของพวกสำนักม่านเมคาได้แต่เซี่ยวเหยียนยังคงต้องวิ่งหนีสัตว์วิเศษจำนวนหนึ่งจนหัวซุกหัวซุน แม้เซี่ยวเหยียนจะได้รับความยุ่งยากตลอดทางแต่สิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นเป็นลิงโลดก็คือการพักฟื้นครึ่งเดือนจิตวิญญาณของเย่าเหลาที่ชำรุดเสียหายได้รับการฟื้นฟูในที่สุด เช่นนี้แล้วจิตใจที่เคร่งเกรงของเซี่ยวเหยียนจึงผ่อนคลายลงได้เสียทีไม่ว่าอย่างไรก็ยังมีเย่าเหลาอยู่ก็เปรียบเสมือนมีไพ่ตายคุ้มครองชีวิตอีกหนึ่งใบ ยิ่งกว่านั้นระหว่างการหนีตายเกือบ1 เดือนอาจเพราะฤทธิ์โอสถบางส่วนที่ตกค้างภายในกายหลังเซี่ยวเหยียนทะลุทะลวงครั้งก่อนถึงกับมีเค้ารางจะเลื่อนขั้นอีกครั้ง แต่รางที่เดี๋ยววูบเดี๋ยววาบนี้หลังการหนีตายจากปากสัตว์อสูรระดับราชันยุทธตัวหนึ่งถึงกับเลื่อนขึ้นโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เซี่ยวเหยียนจึงกระโจนพรวดขึ้นสู่ระดับมหาคุรยุทธ4 ดาว ถ้าบวกกับการกระตุ้นด้วยโอสถตอนอยู่ในถ้ำภูเขาคราวนั้นก็เท่ากับ1 เดือนนี้พลังฝีมือของเซี่ยวเหยียนเพิ่มพรวดถึง3 ดาวระดับความเร็วเช่นนี้เรียกได้ว่าเข้าขั้นน่ากลัว แม้การเพิ่มขึ้นจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิตของเซี่ยวเหยียน ในช่วงนี้และฤทธิ์โอสถที่ตกค้างภายในกายแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธพรสวรรค์ฝึกยุทธของเซี่ยวเหยียนที่กระทั่งเย่าเหลายังเอ่ยชมไม่ขาดปากเช่นกัน แน่นอนเรื่องที่ทำให้เซี่ยวเหยียนดีใจสุดขีดนอกจากสิ่งเหล่านี้กลับเป็นศาสตร์ลับของหุบเขาเปลวอัคคีที่ชื่อว่าอัคคีฟ้าสามจำแลง หลังจากการวิเคราะห์1 เดือนบวกกับการชี้แนะอย่างใกล้ชิดของเย่าเหลา3 วันก่อนเซี่ยวเหยียนคำเจอประตูทางเข้าของศาสตร์ลับแขนงนี้ในที่สุด แม้การทดลองหลายครั้งจะล้มเหลวแต่ด้วยพลังฝีมือที่เพิ่มขึ้นพรวดช่วงนี้เซี่ยวเหยียนยังคงรู้สึกได้ลางๆถึงความยิ่งใหญ่ของศาสตร์ลับแขนงนี้ เขามีความมั่นใจขอเพียงมอบเวลาแก่เขามากพอเขาต้องฝึก อัคนีฟ้าสามจำแลงสำเร็จแน่และเมื่อนั้นพลังฝีมือที่ยกระดับผ่านศาสตร์ลับแขนงนี้เกรงว่าในบรรดามหาระดับครุยุทธด้วยกันเขาจะไร้คู่ต่อสู้ สรุปแล้วการหนีตาย1 เดือนผลดีที่เซี่ยวเหยียนได้รับทั้งหมด แทบทำให้เขายิ้มจนปากฉีก คิดถึง ดอกผลใน1 เดือนนี้เซี่ยวเหยียนอดหัวเราะชอบใจไม่ได้ และไม่ได้แยแสสายตาประหลาดของคนรอบข้างดึงหมวกคลุมลงมาบดบังใบหน้าไว้ใต้เงามืดกวาดมองประตูเมืองที่มีคนขวักไขว่ในอีกแวบและก้าวตรงไป เวลานี้เขาสมควรรีบออกจากจักรวรรดิเจียนหมาให้เร็วที่สุด หนี้บัญชีวันนี้เซี่ยวเหยียนยังไม่มีคุณสมบัติไปทวงถาม แต่ยังดีที่เขาไม่รีบร้อนเพราะเขาทราบเขามีข้อได้เปรียบที่ดีที่สุดนั่นก็คือเขายังหนุ่มแน่นและมีเวลาเหลือเฟือ ใกล้ถึงประตูเมืองเซี่ยวเหยียนยืนต่อแถวสายตากวาดมองรอบทิศพลันหยุดบนกระดาษใบสีขาวใบหนึ่งที่ติดอยู่ตรงประตูเมือง บนกระดาษขาวใบนั้น เป็นภาพใบหน้าของคนสองคนที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเซี่ยวเหยียนกวาดมองแวบหนึ่งพบว่าภาพใบที่สองของภาพนั้น ก็คือโฉมหน้าของเขาในตอนนี้ ส่วนอีกหนึ่งคือโฉมหน้าขณะที่เขาใช้ฐานะเซี่ยว เหยียนเซี่ยวเมื่อครั้งก่อนในการร่วมแข่งขันงานชุมนุมนักปรุงโอสถ เห็นได้ว่าสำนักม่านเมคากลัวเซี่ยวเหยียนและกลับไปใช้ฐานะเหยียนเซี่ยวแล้วฉวยโอกาสหลบหนีออกจากจักรวรรดิเจียนมา เพื่อจับกุมข้า ยุนซานทุ่มเทความคิดไม่น้อยเลยทีเดียว แค่นหัวเราะคำหนึ่งเซี่ยวเหยียนชำเลืองปากประตูเมือง พบว่าทหารรักษาการตรงนั้นกำลังสอบถามฐานะผู้เข้าเมืองทีละคนและกว่าจะผ่านเข้าไปได้ทุกคนต้องถูกทหารสองคนนำไปเปรียบเทียบกับภาพวาดอยู่เป็นนาน ราชวงศ์เจียนมาก็แอบช่วยสำนักม่านเมคาด้วยหรือ มุ่นคิ้วนิดหนึ่งเซี่ยวเหยียนพึมพำ ด้วยความเจ้าเล่ห์ของเจียนสิงเทียนน่าจะทราบว่าการสร้างความลำบากใจต่อข้าในวันนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ร้ายแรงปานใดต่อราชวงศ์เจียนหมาในวันหน้า และความจริงราชวงศ์เจียนหมาเองก็ใช่จะเป็นมิตรกับราชวงศ์สำนักม่านเมคาเท่าไหร่ เจ้าหมู่ซังที่น่าตายก็แค่เป็นทหารรักษาเมืองคนหนึ่งถึงกับวางก้ามปานนี้หรือคิดว่าตัวเองใหญ่ที่สุดในเมืองต้าหลิวแล้วไม่กลัวข้าหรือว่า ถ้าเจอเซี่ยวเหยียนขึ้นมาจะถูกตบตายในหนึ่งไม้บรรทัด ขณะที่เซี่ยวเหยียนกำลังฉงนใจชายคนหนึ่งด้านหน้าที่ต่อแถวอยู่ด้านก็พลันสถบด่าอย่างหงุดหงิด ชู่เบาหน่อย ถึงแม้เรื่องจับกุมเซี่ยวเหยียนจะไม่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์เจียนมาแต่มู่ซังเคยเป็นศิษย์ของสำนักม่านเมคาเวลานี้ได้รับคำสั่งจากเจ้าสำนัก เขาย่อมต้องใช้ตำแหน่งให้เป็นประโยชน์แสดงผลงานดีๆ ชายอีกคนหนึ่งรีบกระตุกสหาย พานกระซิบเตือน <coughs> จิ้งจอกแอบอ้างบารมีพยัคฆ์โถมน้ำลายคำหนึ่งชายคนนั้นสบอย่างดูแคลน แต่น้ำเสียงไม่ได้ดุดันเหมือนตอนกลด่าเมื่อครู่แสดงว่าเขายังเกริ่นเกรงคนที่ชื่อมู่ซังอยู่บ้าง ที่แท้เป็นคนที่ออกมาจากสำนักม่านเมคาได้ยินบทสนทนาของชายทั้งสองคนนั้นเซี่ยวเหยียนยามนี้ค่อยกระจ่าง สรุปง่ายๆนะครับก็คือไอ้คนเฝ้าประตูเนี่ยมันเป็นคนสำนักของสำนักม่านเมคาเลยตรวจสอบละเอียดนะครับ ศิษย์สำนักม่านเมคากระจายอยู่ทั่วจักรวรรดิเจียนมาด้วยกำลังความสามารถของสานุศิษย์เหล่านี้ในจำนวนนี้ย่อมมีไม่น้อยที่เข้ารับราชการ ยามนี้ได้รับคำสั่งจากสำนัก พวกเขาเพียงใช้อำนาจในมือเล็กน้อยก็สามารถจัดวางแหตะข่ายทุกทั่วจักรวรรดิเจียนหมาได้แล้วและตอนนี้เซี่ยวเหยียนถึงค่อยตระหนักว่าความจริงแล้วสำนักม่านเมคามีขุมกำลังยิ่งใหญ่ปานใดในจักรวรรดิเจียนหมา นิ่งคิดเล็กน้อยเซี่ยวเหยียนค่อยๆออกจากแถวเดินเลี้ยวไปยังมุมลับตาของกำแพงอีกเมือง เขาแหงนมองทหารลาดตระเวนที่ท่าทางงุนง่วงอยู่บนป้อมแวบหนึ่ง ไหวหัวไหล่เบาๆปีกเมฆม่วงค่อยๆกางออกสองปีกพอกระพือร่างพลันลอยขึ้น ปลายเท้าแตะใส่กำแพงกลายเป็นเงาดำสายหนึ่งวูบเข้ากำแพงเมืองปานสายฟ้าแลบ จากนั้นกระโจนขึ้นถึงอีกมุมหนึ่งของเชิงกำแพงจังหวะเดียวกับที่ทหารลาดตระเวนหันหน้ามาพอดี ทันทีที่สองเท้าแตะพื้นเซี่ยวเหยียนรีบหุบเข้าเรือนหลังหนึ่งทันใดเขาตบมือไปมาและเก็บปีกเมฆม่วงยามนี้ค่อยเดินสบายๆเข้าสู่ตัวเมืองต้าหลิวซึ่งเป็นหนึ่งในอีกไม่กี่เมืองก่อนออกจากจักรวรรดิเจียนหมาเขาจำเป็นต้องได้รับข่าวสารที่เกี่ยวกับสำนักม่านเมคาในเดือนมานี้ เดินเอื่อยๆเข้าเมืองเซี่ยวเหยียน ตัดผ่านถนนที่บุคคลล้นหลามสายตากวาดมองหัวคิ้วกับขมวดนิดนึงเพราะเขาพบว่าบนเสาบางต้นของถนนใหญ่ ถึงกับยังติดป้ายประกาศนำจับของสำนักม่านเมคาบนกระดาษขาวเหล่านั้นกลับถูกวาดจนคล้ายคลึงยิ่งนัก และรางวัลเคล็ดวิชาชั้นนินที่ระบุไว้ด้านล่างของประกาศจับนั้นเรียกความสนใจของผู้คนจนต้องหยุดอ่านด้วยแววตาละโมบเคล็ดวิชาชั้นนินสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วคือสิ่งล้ำค่าที่ยาก ที่จะได้มานะ ดูท่าคราวนี้ยุ่งยากไม่น้อยจริงๆ เซี่ยวเหยียนซ่อนใบหน้าใต้เงาหมวกคลุมอย่างระมัดระวังขณะบ่นพึมพำในใจ รีบไปจากจักรวรรดิเจียนมาเร็วเข้าอยู่ที่นี่สำนักม่านเมคามีอิทธิพลกว้างขวางจริงๆโดยพลังฝีมือของเจ้าในตอนนี้ยังไม่เพียงพอไปงัดข้อกับพวกมัน เสียงเย่าเหลาพลันดังขึ้น เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะยิ้มคืนถอนใจเฮือกหนึ่งความรู้สึกเยี่ยงสุนัขไร้บ้านที่ถูกตะเพิดออกมานี้ช่างไม่ดีเอาเสียเลยแม้ปากบอกว่าช้าเร็วจะกลับมาแต่จากระดับมหาคุรยุทธถึงปรมาจารย์ยุทธยังมีเส้นทางต้องก้าวเดินอีกยาวไกลเหลือเกิน เจ้าหนุ่มไฉนหดหู่อีกแล้วอาศัยกำลังของเจ้าเพียงลำพัง สามารถท้าทายคนทั้งสำนักม่านเมคา สุดท้ายถอนทัพอย่างปลอดภัยผลงานระดับนี้อย่าว่าแต่จักรวรรดิเจียนมาเลย ต่อให้ทั้งพิภพมหาโต้ฉีก็ทำให้ผู้คนไม่รู้เท่าไหร่ต้องอ้าปากค้างแล้ว อีกอย่าง ข้าคิดว่าในจักรวรรดิเจียนหมานี้ต้องมีคนไม่น้อยที่นับถือในความอาถรรพ์ของเจ้า เพราะจะอย่างไรต่อให้ระดับมหาราชันยุทธบางคนก็ยังใจเด็ดไม่เท่าเด็กน้อยที่มีอายุไม่ถึง20เยี่ยงเจ้า คล้ายรู้สึกได้ถึงความคิดของเซี่ยวเหยียนเย่าเหลาส่ายหน้าอ่อนใจก่อนเอ่ยคำปลอบ เกาศีรษะหัวเราะแห้งๆได้ยินซุ้มเสียงแก่ชราของเย่าเหลาเซี่ยวเหยียนพลันฉุกคิดถึงความตั้งใจของเย่าเหลาเมื่อ3 ปีก่อนตอนที่มอบเคล็ดวิชาเผาไหม้ให้ตนอดเอ่ยถามในใจไม่ได้ อาจารย์ ข้าจำได้ตอนนั้นท่านเคยบอกว่า ขอเพียงข้าพยายามรวบรวมไฟวิเศษก็สามารถหลอมสร้างกายเนื้อที่สมบูรณ์แบบสำหรับบรรจุวิญญาณให้ท่านได้ นี่เรียกว่าเป็นการฟื้นคืนชีพชนิดหนึ่งหรือไม่ ขณะที่เซี่ยวเหยียนเอ่ยถึงเรื่องหลอมสร้างกายเนื้อนั้นความรู้สึกได้ชัดเจนจากว่าจิตวิญญาณของเย่าเหลานั้นสั่นไหวรุนแรงขึ้นมา ทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อยตั้งแต่เขารู้จักเย่าเหลา อาจารย์ผู้ลึกลับท่านนี้คล้ายรักษาความสุขุมและมีเมตตาเสมอมาการสั่นไหวของจิตวิญญาณเมื่อครู่กลับเป็นครั้งแรกที่เซี่ยวเหยียนรู้สึกได้ ดูท่าอาจารย์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเซี่ยวเหยียนกระพริบตาปิบๆพลันละอายใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมาเพื่อช่วยให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเย่าเหลาทุ่มเททุกทั้งชีวิตจิตใจไม่รู้เท่าไหร่แต่เขากลับเป็น เพราะสัญญานัดหมาย3 ปีนั่นเกือบหลงลืมเรื่องของอาจารย์จนหมดสิ้น จิตวิญญาณสั่นไหวอยู่ราวครึ่งนาที จึงสงบลงเย่าเหลาสะกดข่มความรู้สึกยิ้มกล่าว ตอนนั้น ที่รู้จักเจ้า กระทั่งตัดสินใจมอบเคล็ดวิชาเผาไหม้ที่ข้าได้มาอย่างยากเย็นให้เจ้านั้น จุดประสงค์หลักก็คือหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเจ้าฝึกสำเร็จสามารถใช้เปลวเพลิงที่ผนึกได้มาหลอมสร้างกายเนื้อที่สามารถบรรจุจิตวิญญาณให้ข้า เพราะความมืดมนไม่มีที่สิ้นสุดในแหวนบรรจุที่ราวกับถูกจองจำนั้นมันทารุณจิตใจเหลือเกินและมีบางเรื่องข้ายังต้องไปคลี่คลายด้วยตนเอง กล่าวถึงตอนท้ายเสียงเย่าเหลาแผ่วลงและเจือนแววอับเฉาเศร้าหมองเดาว่าคงคิดถึงช่วงเวลาที่หลับลึกอยู่ในความมืดมิดก่อนหน้านี้กระมัง ลูบแหวนสีดำในขณะแขนที่อยู่ในแขนเสื้อเบาๆเซี่ยวเหยียนระบายลมหายใจครุ่นคิดครู่หนึ่งพลันฉีกยิ้มเจิดจ้าเอ่ยเสียงนุ่มนวล3 ปีนี้ลำบากอาจารย์แล้ว ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กนี่จะไหนจู่ๆพูดจาซาบซึ้งกินใจนี่ไม่เหมือนเจ้าสักนิด ซุ้มเสียงนุ่มนวลของเซี่ยวเหยียนทำให้เย่าเหลาสะดุ้งก่อนเอ่ยตอบด้วยความตื้นตัน อาจารย์เสียสละเพื่อข้าตั้งมากมายข้าในฐานะศิษย์ย่อมสมควรรู้จักทดแทนบุญคุณ เสียงเซี่ยวเหยียนแตกพร่าเล็กน้อยเมื่อกล่าวยิ้มยิ้ม วางใจเถอะอาจารย์เรื่องฟื้นคืนชีพต่อไปข้าจะจำใส่ใจให้แม่น เจ้ามีความคิดเช่นนี้ข้าก็พอใจแล้วสามารถสอนศิษย์ที่โดดเด่นเช่นเจ้าออกมาได้ในยามตกทุกข์ได้ยากข้านับว่าลุล่วงความปรารถนาประการหนึ่งแล้วเย่าเหลายิ้มกล่าว เซี่ยวเหยียน กวาดตามองดูสองฟากถนนอย่างช้าๆพลันโผงถามในใจจริงด้วยหลอมสร้างกายเนื้ออย่างน้อยต้องผนึกไฟวิเศษกี่ชนิด น่าจะเกิน3 ชนิดกระมังข้าไม่แน่ใจเหมือนกันเจ้าเคล็ดวิชาเผาไหม้นั้นลี้ลับและอัศจรรย์เกินไป ข้าไม่เข้าใจมันเท่าไหร่ตอนที่ได้มันมา กล่าวถึงตรงนี้ เย่าเหลาหยุดเสียงและเงียบไปเฉยๆ3 ชนิดหรือไม่ทันสนใจว่าเย่าเหลาเงียบไปเซี่ยวเหยียนมุ่นคิ้วนิดนึงกล่าวอย่างครุ่นคิด ตอนนี้ข้ามีเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพนอกจากยังใช้เป็นเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกของอาจารย์ควบคู่ก็แปลว่าถ้าข้าเก็บไฟวิญญาณได้อีก1 ชนิดก็สามารถทดลองหลอมสร้างกายเนื้อให้ท่านได้แล้วเหรอ น่าจะได้เย่าเหลาที่เงียบงันพลันส่งเสียงอย่างตื่นเต้น เซี่ยวเหยียนก็พริบตาปริบๆกล่าวหัวเราะข้าอยากรู้จริงหลังอาจารย์คืนชีพพลังฝีมือจะบรรลุสภาวะสุดยอดเหมือนในอดีตหรือไม่ ตอนแรกอาจจะยังติดขัดอยู่บ้าง แต่ขอเพียงเข้ากับกายเนื้อใหม่ได้ คิดว่าพลังฝีมืออาจจะเหนือล้ำกว่าการก่อนเย่าเหลายิ้มกล่าวเรียบๆในน้ำเสียงเปี่ยมด้วยความมั่นใจ เพราะใจอย่างไรหลายปีมานี้แม้ไม่สามารถฝึกปรือปานยุทธแต่จิตวิญญาณของเย่าเหลากลับเก่งกล้ากว่าเดิม อาจจะบรรลุถึงระดับใดเซี่ยวเหยียนซักไซ ฮ่าฮ่าใน10กระบวนท่าโค่นล้มยุนซาน เปลืองแรงเท่ากับเป่าฝุ่น เย่าเหลายิ้มกล่าวในเสียงหัวเราะเจือนความภาคภูมิแห่งความสุดยอดของผู้แก่งกล้า หลีตานิดหนึ่งเซี่ยวเหยียนแยกเขี้ยวเป็นเส้นโค้งบางๆยุ่นซานยามนี้อยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธ แม้จะแค่1ดาวแต่ต่อให้เป็นปรมาจารย์ยุทธ9ดาวเกรงว่าใครก็คงไม่กล้าคุยโอ้อวดว่าจะโค่นได้ใน10กระบวนท่า เช่นนี้หมายความว่าถ้าเย่าเหลาฟื้นฟูฝีมืออย่างน้อยต้องเป็นผู้เก่งกล้าระดับเซียนยุทธ ค่อยๆระบายความสะท้านขวัญในอกออกมาผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธนั้นเกือบถึงยอดพีระมิดของมหาพิภพโต้ฉีแล้ว เซี่ยวเหยียนประสานมือ10นิ้วในแขนเสื้อเอ่ยเบาๆเป็นการเพิ่มทวีพลังฝีมือดึงดูดใจมากข้าจำได้อาจารย์บอกว่าในสถานศึกษาเจี้ยนหนานมีร่องรอยของไฟวิเศษชนิดหนึ่ง มันเป็นไฟวิเศษชนิดใด เพลิงหรือไทยดาวตกเย่าเหลาเอ่ยเตือนความจำ <laughs> เพลิงหรือไทยดาวตกหรือเซี่ยวเหยียนผงกศีรษะและกล่าวยิ้มยิ้ม ดูท่าคราวนี้รุดไปสถานศึกษาเจี้ยนหนานข้ามีภารกิจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราอย่าเสียเวลาในจักรวรรดิเจียนมาอีกต่อไปรีบไปกันเถอะเซี่ยวเหยียนบอก ช้าก่อน สถานศึกษาเจี้ยนหนานตั้งอยู่บนพื้นที่คาบเกี่ยวของหลายจักรวรรดิอาณาเขตแถบนั้นกว้างใหญ่มากแม้ในรัศมีหนึ่งโดยรอบสถานศึกษาเจียนหนานจะเป็นดินแดนสันติภาพแต่นอกรัศมีนั้นออกมากลับวุ่นวายและระเบียบจนน่ากลัว มีกลุ่มอิทธิพลนับไม่ถ้วนห้ำหั่นกันไม่ว่างเว้น ทุกครั้งที่สถานศึกษาเจียนหนานรับสมัครลูกศิษย์ ต้องมีอาจารย์คุ้มกันส่งนำตลอดทางหนำซ้ำหลังออกจากเขตแดนของแต่ละจักรวรรดิหน่วยคุ้มกันของสถานศึกษายังต้องออกมาเสริมการอารักขาไม่เช่นนั้นคงมีศิษย์ใหม่ไม่กี่คนที่รอดชีวิตจนถึงสถานศึกษาได้เย่าเหลาพันทวง ต่อให้ออกจากจักรวรรดิเจียนมาแล้วเจ้ายังคง ต้องจัดเตรียมสิ่งต่างๆให้พรั่งพร้อมจึงสามารถเข้าสู่ดินแดนอันวุ่นวายผืนนั้นได้ไม่เช่นนั้นเกิดพลาดท่าเสียทีคนอื่นจะลำบาก ก่อนหน้านี้ข้าตรวจดูแหวนบรรจุของเจ้าพบว่าโอสถแต่ละชนิดถูกใช้เกือบหมดแล้ว กระทั่งโอสถฟื้นฟูปานซึ่งเป็นของที่ขาดไม่ได้ก็กินจนเกลี้ยงตั้งแต่ตอนที่อยู่ในเทือกเขาสัตว์อสูรหลายวันก่อน ถ้าไม่เตรียมตุนไว้วันหน้าเกิดเรื่องขึ้นมาใครจะหลอมกันก็อาจไม่ทันการ เย่าเหลาเอ่ยเตือน สดับวาจาเซี่ยวเหยียน ยามนี้ค่อยนึกขึ้นได้การหนีตาย1 เดือนที่ผ่านมาโอสถแต่ละชนิดที่เคยกักเก็บไว้อย่างอุดมสมบูรณ์ได้ถูกเขาถลุงจนแทบเกลี้ยงแล้วจริงๆ เช่นนั้น ไปหาซื้อวัตถุดิบที่สำนักประมูลก่อนจากนั้นค่อยสอบถามเส้นทางออกจากจังหวัดเจียนมา จะได้ถือโอกาสนี้สืบถามด้วยว่าตลอดเส้นทางนั้นยังมีเจ้าหน้าที่ทางการอีกมากน้อยขนาดไหน ที่เคยเป็นศิษย์ของสำนักม่านเมคาข้าจะได้เตรียมใจไว้ก่อนล่วงหน้า เซี่ยวเหยียนเอ่ยขึ้นหลังนิ่งหนึ่งครู่ ระวังด้วยอย่าเปิดเผยตัวตนเด็ดขาดเย่าเหลาพยักหน้าพลางกล่าวสมทบ จากนั้นเงียบงันไว เซี่ยวเหยียนไม่รอช้ารีบบึงไปสำนักประมูลซึ่งอยู่สุดปลายถนนเส้นหนึ่ง เมื่อเห็นป้ายผังของสำนักประมูลปรากฏว่าเป็นสาขาย่อยของตระกูลมีเฮอเถอ มีเธอ เออ อ่านผิดอ่านถูกอ่านยากเหลือเกินนะครับ ตระกูลมีเธอเออนะครับ เดินเข้าสำนักประมูลเซี่ยวเหยียนกวาดตามองรอบทิศสุดท้ายหยุดลงที่ม่านดำผืนหนึ่งบนม่านดำเขียนคำว่า ห้องรับรองแขกพิเศษเขาครุ่นคิดนิดหนึ่งฝ่ามือพอแกว่งบัตรที่ทำจากผลึกใสใบหนึ่งปรากฏที่อุ้งมือบัตรใบนี้คือบัตรแขกพิเศษระดับสูงของตระกูลมีเธอเออร์ เขาที่อยู่ในนครหลวงมีเธอเออร์เถิงซานแอบมอบให้เขาเพราะเห็นแก่ไหโปตง ฟังว่าบัตรใบนี้สามารถทำให้เขาได้รับความเกื้อหนุนจุนเจือเต็มร้อยจากสาขาใดก็ตามที่อยู่ในสังกัดของตระกูลมีเธอเออร์ ที่กุมบัตรไว้ เซี่ยวเหยียนซอยเท้าเข้าห้องรับรองแขกพิเศษ หลังเซี่ยวเหยียนเข้าไปได้ร่วมครึ่งชั่วโมงม่านดำถูกเลิกขึ้นอีกครั้งเงาคนในชุดดำคลุมมิดชิดก้าวออกมาอย่างไม่เร่งรีบไม่ช้า บนหน้าเซี่ยวเหยียน ระดับรอยยิ้มที่พึงใจขณะตรงดิ่งออกนอกสำนักประมูลวัตถุดิบและสมุนไพรส่วนใหญ่ที่เขาต้องการรวมทั้งข่าวกรองยามนี้ล้วนอยู่ในมืออย่างราบรื่น บัตรแขกพิเศษที่มีเธอเออถึงซานมอบให้มีประโยชน์กว่าที่คิดจริงๆหลังจากเตรียมข้าวของครบถ้วน เซี่ยวเหยียนมิได้เสาะหาสถานที่ใดในเมืองเพื่อปรุงโอสถที่จำเป็นแต่แอบย่องมาถึงเชิงกำแพงเมืองทิศใต้แล้วเหินข้ามออกไปโดยไม่สร้างความแตกตื่นแก่ผู้ใด หลังจากออกจากเมืองต้าหลิงเสี่ยวเยี่ยน ซ่อนตัวอยู่ในป่าเปี่ยวแห่งหนึ่งเริ่มลงมือหลอมกันโอสถชุดใหญ่โอสถเหล่านี้คือสิ่งจำเป็นสำหรับรักษาชีวิตในภายภาคหน้าของเขา ทั้งสิ้นนะครับ อ่ะโอเคก็จบบทที่5นะครับก็โดยรวมก็คือ หา ยา เพื่อปรุงยาเพื่อจะเดินทางต่อไปนะครับ แล้วต่อไปก็จะเข้า สู่ เมืองไหนต่อไปก็มารุ้นกันต่อไปในบทที่6นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
信仰斑驳在未来的那天。